มาแล้วค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูวันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูวันมีนิทานมาฝากเด็กๆสนุกมากๆเลยเด็กๆสนุกมากเลยแต่ว่าเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ เด็กๆพร้อมจะไปฟังนิทานครูวันหรือยังคะวันนี้คุณครูวันมีนิทานมาฝากเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะไปค่ะเด็กๆไปฟังเลยค่ะ นิทานของคุณครูมีชื่อว่า ทายสิทายสิ อะไรเอ่ย เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส น้องไม้ ไปชวนพี่มิวออกมาดูก้อนเมฆบนท้องฟ้า น้องไม้ก็พูดกับพี่มิวว่า พี่มิวคะ เราไปดูก้อนเมฆที่สนามหญ้าหน้าบ้านกันดีไหมคะ พี่มิวก็ตอบกับน้องไม้ว่า ได้สิแต่เราต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ น้องไม้ก็บอกว่าโอเคเลยค่ะ หลังจากนั้น ทั้งสองคน ก็ไปขออนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ น้องไม้ จึงพูดขึ้นมาว่า คุณแม่คะ ขออนุญาต พาพี่มิวไปดูก้อนเมฆที่สนามหญ้าหน้าบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่ก็ตอบขึ้นมาว่า โอเคจ้ะลูก ระมัดระวังด้วยนะคะ ทั้งสองก็จูงมือกัน ออกมาดูก้อนเมฆที่อยู่บนฟ้า หน้าบ้าน น้องไม้ก็พูดขึ้นว่า พี่มิวพี่มิวมาดูสิ ก้อนเมฆดูเลยค่ะพี่มิวดูดู พี่มิวก็ตอบขึ้นใช่ใช่ใช่จริงด้วย โห เป็นรูปอะไรเนี่ย สวยจังเลย เอ๊ะ เป็นรูปภาพอะไรนะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรบ้างนะ เห็นเป็นภาพอะไรบ้างคะ น้องตินติน น้องตินตินเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรนะ ตินติน ภาพอะไรนะคะ ภาพ เต่า ใช่เลยค่ะภาพเต่านี้เลยค่ะภาพเต่าภาพนี้เลยนะคะ คราวนี้น้องดีๆแล้วคะ ดีๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าดีๆเห็นอะไร เห็นเป็นภาพอะไรคะดีๆแน่ดีๆไม่ตอบครูวันเดี๋ยวครูวันช่วยเดี๋ยวครูวันช่วยดีๆเห็นเป็นภาพอะไรครับ ภาพอะไรนะ ดีๆไม่ตอบครูวัน ครูวันช่วยตอบนะ เห็นเป็นภาพ นกเลยค่ะนี่เลยค่ะภาพนกแบบนี้เลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ คราวนี้น้องใจด้าบ้างค่ะใจด้าจ๋าใจด้ามองเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรนะคะใจด้า ถูกต้องค่ะใจด้ามีกระต่าย คราวนี้น้องเฟรมบ้าง น้องเฟรมครับ บอกคุณครูได้ไหมครับ น้องเห็นเป็นภาพอะไรครับน้องเฟรม เฟรมดูดีๆนะ มองเห็นเป็นภาพอะไรครับน้องเฟรมภาพ ปู เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต่อมาค่ะน้องอันนาเลยค่ะอันนาจ๋า อันนาเห็นเป็นภาพอะไรบ้างคะ อันนาเห็นไหมคะเห็นเป็นภาพอะไรคะน้องอันนา เห็นเป็นภาพ แกะนี่เลยภาพแกะเก่งมากเลยค่ะ น้องคนอื่นๆตอบได้นะคะ ที่นั่งอยู่หน้าจอตอบได้เลยนะคะดูจากภาพแล้วน้องก็ตอบมาได้เลยค่ะเห็นเป็นภาพอะไรนะคะ ภาพ หมูคือภาพนี้เลยภาพหมูใช่ไหมคะเห็นเหมือนเป็นภาพหมูใช่ไหมคะนอกจากนั้น น้องยังเห็นเป็นภาพอะไรอีกคะ ภาพ ดูดีๆนะดูภาพดีๆนะคะ เห็นเป็นภาพ แจกันดอกไม้นี่ภาพนี้เลยนะคะเหมือนเป็นภาพแจกันดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วยังเห็นเป็นภาพอะไรอีกคะ ภาพอะไรนะ เห็นเป็นภาพอะไรอีกนะ ใช่เลยค่ะเห็นเป็นภาพดาวภาพนี้เลยค่ะภาพดาวและนอกจากนั้นนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถมองเห็นเป็นภาพต่างๆอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะแล้วแต่เด็กๆจะมองเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้เราจะมาอ่านคำกันนะคะคำจากภาพที่เพื่อนของเราบอกมาเมื่อกี้นะคะมาดูคำแรกเลยนะคะว่าเด็กๆคนไหนจะอ่านได้บ้างคำแรกปิ้ง คำว่าอะไรนะคะ คำว่าอะไรนะคะ ใช่เลยค่ะอ่านว่า เต่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เต่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาดูคำต่อมาค่ะคำว่าอะไรนะ คำว่า อะไรคะเด็กๆคำว่า มีเด็กบางคนตอบได้ด้วยค่ะอ่านเก่งมากเลยอ่านถูกต้องด้วยอ่านว่า นก เยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นก สุดยอดมากเลยค่ะมาดูคำต่อมาเลยค่ะคำว่าอะไรนะ คำว่าปิ้ง คำว่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่านออกทุกคนเลยอ่านว่ากระต่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก่งมากเลยกระต่ายมาดูคำต่อมาค่ะคำว่า อุ้ยคำนี้ง่ายมากเลยเด็กๆอ่านว่าอะไรคะ ใช่เลยค่ะอ่านว่าปูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปู ต่อมาค่ะมาดูคำต่อมาเลยค่ะคำต่อมาปิ้ง อ่านว่าอะไรคะ คำนี้ก็ง่ายเหมือนกันอ่านว่า หมูอีกครั้งนะคะ หมู เก่งมากๆเลยเด็กๆสุดยอดมากเลยค่ะมาดูคำต่อมาค่ะคำต่อมาค่ะพิง คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยม เก่งมากเด็กๆอ่านได้ทุกคนเลยอ่านว่า แจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แจกัน ต่อมาค่ะเด็กๆมาดูต่อมาดูต่อปิ้ง คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ ใช่เลยค่ะเด็กๆมีบางคนอ่านถูกด้วย คำนี้อ่านว่าดาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวตบมือตัวเองเลยค่ะ เยี่ยม เอาละค่ะเด็กๆเราจะนำคำเหล่านี้นะคะมาแต่งประโยคค่ะเด็กๆเราจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรบ้างนะ แล้วเด็กๆลืมหรือยังคะประโยคประกอบไปด้วยอะไรคะ ประกอบไปด้วยอะไรคะ โหเก่งมากเลยค่ะประโยคประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรม คราวนี้นะคะเด็กๆเราจะนำคำเหล่านี้มาแต่งประโยคว่าอย่างไรบ้างนะ ครูวันจะยกตัวอย่างนะคะ ครูวันจะนำคำว่าเต่าคือคำนี้นะคะ แล้วครูวันก็จะนำมาแต่งประโยคนะคะ ครูวันจะแต่งประโยคได้ว่า ฉัน เลี้ยงเต่า อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆฉัน เลี้ยงเต่า ต่อมาค่ะมาดูอีกประโยคค่ะ คำว่า นกค่ะเด็กๆคำว่านกเด็กๆจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรคะ ครูวันจะแต่งประโยคได้ว่า พี่ จับ นก อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆพี่ จับ นก มาดูคำต่อมาเลยค่ะเด็กๆคำว่า กระต่าย แล้วเด็กๆจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรนะ คุณครูก็จะแต่งประโยคได้ว่า กระต่ายกินแครอทอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆกระต่ายกินแครอทเก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือให้คุณครูด้วยค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆจิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ easy มากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะเด็กๆลองฝึกแต่งประโยคด้วยตนเองดูนะคะ รับรอง เด็กๆทำได้ เก่งทุกๆคนเลยค่ะ ว้ายเด็กๆคะหมดเวลาอีกแล้วค่ะเด็กๆหมดเวลาของคุณครูวันแล้วค่ะคุณครูวันอยากจะฝากบอกเด็กๆว่าให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะถ้าเด็กๆจะไปในสถานที่ต่างๆให้เด็กๆสวมแมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะป้องกันเชื้อโรคค่ะเด็กๆด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมอะไรนั้นให้เด็กๆติดตามนะคะครูวันจะมีเรื่องสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกนะคะวันนี้ครูวันขอตัวไปก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ